สำหรับตัวโช้คเนี่ยมันจะมีรุ่นแรกกับรุ่นหลังๆมาถ้าเป็นตัวงานรุ่นแรกเนาะที่ส่วนใหญ่ตอนนี้มันจะเริ่มเสียกันแล้วก็คือ ตำแหน่งนี้มันจะไม่มีคลิปล็อกเนาะตรงนี้มันจะไม่มีคลิปล็อก มันจะเอาออกเฉพาะโช้คไม่ได้ <laughs> ดังนั้นมันจะต้องยกออกทั้งขานะยกออกทั้งขาแต่ว่าของใครที่ ไอ้นี้ไว้แล้วก็จะสามารถ ใช้คลิปล็อกถอดได้เนาะมันถ้าเป็นรุ่นใหม่มันจะเป็นแบบนี้มันจะมีกิฟล็อกแบบนี้เราไม่ต้องถอดขาเนาะแต่ว่าถ้าของใครที่เป็นแบบที่ช่างให้ดูเมื่อกี้นะเป็นรุ่นแรกๆเลยอ่ะต้องถอด ยกขาออกมาเลยนะยกขาพวกนี้ออกมานะไม่งั้นเป็นเปลี่ยนไม่ได้นะไม่เปลี่ยนมันเปลี่ยนไม่ได้ ก็ ของพี่คันนี้คือกดลงแล้วมีเสียงดังมันจะกึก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 เนาะโอกาส ต่อไปถ้าแต่หลายคนก็ฝืนใช้เนาะใช้จนแบบเปิดไม่ขึ้นเลยก็มีนะเปิดไม่ขึ้นเลยช่างมาแก้ต่อ <laughs> ส่วนใครที่ ยังเปิดขึ้นเปิดลงแล้วแค่มีเสียงดังหรือว่าแค่มีเสียงดังก็ยังสามารถ เปลี่ยนได้ง่ายกว่า